สวัสดีครับผมมาพบกับบังลายเช่นเคยนะฮะมาฮะกับเกมแตกหนักครับผม request มาฮะ The King Joker ครับผมจัดไปฮะ จัดให้ไม่เคยขัดนะฮะมาฮะ อยากรู้เดี๋ยวบังจัดให้ว่าจะแตกไหมนะครับผม เดี๋ยวรู้จักเดี๋ยวรู้จักเดี๋ยวรู้จัก เดี๋ยวรู้จักนะฮะ อืม เริ่มเป็นยี่สิบเลยเหรอ แรงไปสิบหกก่อน จัดไป มาฮะ อืม อุ้ยว่าลง scatter เอาเออ เหลือสิบหกบาทนะ โอ้ยเอาว่ะ ต้องเป็นหนักๆไปยี่สิบไป สิบทีฮะ อุ้ย อืม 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 The King โอ้โหเหลืออันเดียวเนี่ย โอ้ย จัดไป สามสิบครับ มา อืม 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 บูด อย่าบูด อย่าบูดเออ อย่าบูด สามบาทนะฮะ กดเองดีกว่ามา กดเองมา กดเองมา กดเองมาเอ้ย อืม อืม มันเคี่ยวห้าสิบครับ มาฮะยี่สิบทีฮะห้าสิบยี่สิบทีฮะพันหนึ่งพอดีมาเออ เออ เออ ต้องงั้นดิ โจ๊กจัดหน่อย โจ๊ก โอ้โห scatter จัดมาแล้ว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 ครับของดีมาแล้ว เฮ้ยอย่าบูดิอย่าโบดิเอออะไรก็ได้ขอให้คูณไปเรื่อยๆเลขเก้า เลขแปด อืม เออ big win ว่ะดอกนี้เท่าไหร่หกร้อยโห เหลือเจ็ดทีฮะมาฮะ มาฮะ เอ้ย โอ้โหเหลือสี่ โอ้โห โอ้โหเหลือสามเออดอกนี้เท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โหพันหกว่ะมาว่ะของจริงว่ะของจริงว่ะเออ ทีสุดท้าย คูณเท่าไหร่ จบครับ จบครับพอฮะบวกแล้วครับผมเป็นไงฮะวันนี้ฮะมาครับโจ๊กครับเมื่อกี้ฮะเข้า free spin นะฮะ bet ห้าสิบโอ้โหมาเรื่อยๆว่ะจัดไปสิบทีดีกว่าไป bet ห้าสิบโอ้โหเออมาว่ะ เข้าอีกรอบดิเข้าอีกรอบดิ อือหือ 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 อืม โอ้โหนึกว่าจะมา เออ bet เพิ่มได้ไหม ใจบางแม่งรักว่ะมา แปดร้อย แปดที อือหือ อือหือ อือหืออือหือ โอ้โหมาว่ะมาว่ะ นี่หายเป็นแปดสิบว่ะเข้า free spin ว่ะ เอาทีดีขออะไรก็ได้ลงมาเรื่อยๆจัดไปคูณสามแล้ว คูณสี่ ไอ้คูณห้ามา เอ้ย big win ดอกนี้อะไร โอ้โหแปดร้อยครับผม มาฮะใจฮะมาต้องใจฮะ เดอะโจ๊ก คูณเจ็ดแล้วโอ้โห คูณแปดแล้วขอหนักๆเออมา เหลือสี่ทีคูณสิบละขอหนักๆหน่อยทีโอ้โห เออ โอ้โหนึกว่า ระเบิดมานะฮะ เอาดิ พันเก้าครับ bet แปดสิบฮะ บังเพิ่มฮะเก้าสิบครับขยับฮะ bet ร้อยเลยไปจบจบยี่สิบทีไป มา สาดเลย สาดเลย อืมนึกว่าจะมาโอ้โหมาอีกแล้วว่ะ bet ร้อยว่ะเอาว่ะสุดว่ะโจ๊กแม่งแตกหนักจริงว่ะ โอ้โหมาฮะดอกนี้เข้าห้าเลยนิ่งๆอะไรก็ได้อย่าให้ว่าว อะไรก็ได้อย่าให้ว่าวขอให้เข้าก็พอเอ้ยขอให้เข้าห้าดอกเต็มๆดิห้าดอกเต็มๆดิเหลือหกทีโอ้โหระเบิดเข้ามาแค่สามเฮ้ย bet เฮ้ย เหลือสามทีเฮ้ย เฮ้ย ทีสุดท้ายโอ้โห big win ว่ะดอกนี้ยังไงสามพันหกครับผม เอาว่ะ เอาจนบวกว่ะเอาจนบวกว่ะเอาจนบวกว่ะเอาว่ะ เอาว่ะ พอพอ เลิกฮะแปดพันนะเนี่ยฮะงบสองพันนะฮะตามคำขอครับผมถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องบังลายด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม